สวัสดีค่ะ พบกันกับร้านหมอแว่นตาศาลายาอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อจะมาบอกคำถามที่ต้องเจอนะคะ เมื่อมาวัดสายตา ก็คือหนึ่งค่ะ ถามเกี่ยวกับแว่นเก่านะคะ เพื่อดูว่าพื้นฐานการใช้แว่นของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะสองถามชื่อนามสกุลค่ะ เพื่อเป็นการบันทึก record นะคะ เพราะการวัดสายตาก็เหมือนการจดบันทึกรักษาโรคเหมือนกันค่ะ สามว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่นะคะคำถามนี้คุณจะต้องเจอค่ะ เพราะว่าโรคบางโรคนั้นมีผลกับการวัดสายตาค่ะ สี่ อาการที่มาในวันนี้ค่ะ การมองภาพของตาคุณเนี่ยมีอาการอย่างไร และห้าค่ะ จากข้อสี่นะคะที่เราได้สอบถามคือข้อห้าเนี่ยจะเป็นการสอบถามตรงค่ะว่าแว่นที่ตัดในวันนี้เนี่ยคุณต้องการจะใช้งานประเภทไหนและอะไรบ้าง คำถามเหล่านี้นะคะสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกแบบว่าเอ๊ะมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการวัดสายตานะคะ ซึ่งขอบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าทุกคำถามนะคะมีผลในการวินิจฉัยหรือการตัดสินใจในเรื่องของการให้ค่าสายตาของลูกค้าทุกคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าจุกจิกหรือรำคาญนะคะกับคำถามพวกนี้ค่ะค่ะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปค่ะ ซึ่งมีผลกับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์ด้วยค่ะ